ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ไม่รู้
ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ
ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อ๋อ
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
www.mokose.com
www.mokose.com
โทร 0846132424
ค่ะสงกรานต์ที่ผ่านมาไปสาดน้ำที่ไหนมาหรือเปล่า
สงกรานต์ที่ผ่านมาเป็นช่วงที่เร่งรีบกับการส่งเทปรายการ ที่จะออกอากาศในวันจันทร์อังคารที่ผ่านมา
เข้าป่าแล้ว
แล้วก็พอหมดส่งเทปเรียบร้อยปั๊บสลบ หลับตื่นขึ้นมาเอา ต้องมาถ่ายละครซะแล้วหมดสงกรานต์แล้วครับ
คุณแฟนไม่อ้อนวอนไปไหนบ้างอะคะ
ก็ อยู่บ้านพักผ่อนกินข้าวครับ
มีน้อยใจไหมคะช่วงเทศกาลก็เอ๊ะพี่ก็ทำงานอีกแล้ว
คือเราเหมือนว่าคือเรามีความชอบในไลฟ์สไตล์แบบนี้ครับชอบแบบสบายๆอยู่บ้านพักผ่อน ช่วยกันทำงานบ้าน ดูหนัง อยู่กับครอบครัวคุณพ่อคุณแม่น้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าการพักผ่อนของพี่ติ๊กก็คือการอยู่บ้านอยู่นิ่งๆอยู่ครอบครัว
ใช่ครับใช่ครับ
คือช่วงเทศกาลก็ได้อยู่ด้วยกันคืออยู่บ้านด้วยกัน
ใช่ครับ
มีความสุข
เราได้อยู่ไหมครับ
จริงๆชีวิตแบบนี้มีความสุขขนาดไหนครับพี่ติ๊กครับพี่ติ๊กได้อยู่แบบ
ผมว่า happy มากๆนะครับ คือเราเนี่ยไม่ต้องการอะไรมากเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยผมก็ใช้ชีวิตไม่หวือหวาอยู่แล้ว พอเราออกไปทำงาน ไม่ว่าจะเป็นงานละครหรือว่าไปถ่ายรายการซึ่งมันก็คือออกไปข้างนอกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดในการพักผ่อนของผมคือการที่อยู่บ้าน ครับ
พี่ติ๊กหลายๆคนแบบทำงานบ้านเยอะแล้วเมื่อไหร่ทำการบ้านบ้างคะ
ยังไง
ก็ทำอยู่นะ
ทำยังไง
อันนี้รายละเอียดไม่ต้องบอกนะไม่ต้องบอก
ไม่ต้องบอก
ขยันไหมคะพี่
มันจะมี
ขยันไหมคะ
คืออย่างนี้ครับ อะไรนะครับ
ขยันทำการบ้าน
โอ้ยมาก
แล้วอย่างนี้เมื่อไหร่จะมีทายาทมาให้ใช้
คนลุ้น เขินไปเลย
คือผม อย่างนี้ครับก็อย่างที่เรียนมาตั้งแต่ตอนแรกครับว่าคือตอนนี้เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก่อนสักพักหนึ่งผมว่าตอนนี้ความคิดนั้นก็เริ่มจะเข้ามาแล้วนะครับหลังจากที่ทุกคนบิวมาเยอะๆนะครับก็จาก ที่ผ่านมาเรารู้สึกว่าเรายังไม่ค่อยมีเวลาแล้วยังไม่พร้อมเนี่ยแต่ตอนนี้ก็เริ่ม ที่จะมาลองคิดดูก่อนว่าเราจะพร้อมเมื่อไหร่ เริ่มอีก step หนึ่งครับ
หลายคนก็อยากจะเห็นแบบว่าหน้าลูกพี่ติ๊กแล้วว่าจะเป็นยังไงตัวน้อยๆอะไรอย่างนี้
ก็ สักระยะหนึ่งครับ
ปีนี้ปีหน้าไหมคะ
ไม่แน่ใจค่ะโอ้
แสดงว่าจะต้องเบรกการเข้าป่านิดนึงมาเข้าอย่างอื่นบ้าง เข้าห้อง
อย่างไง
ไม่มาพักผ่อนอยู่บ้านเยอะ
ๆแล้วพักผ่อนเยอะ
ไม่ใช่ในห้องเสมอไป
อะไรยังไง
ไม่หมายถึงว่าเวลาเราอยู่บ้านอ่านหนังสือหรือดูทีวี
อยู่ในครัวบ้างอะไรบ้าง
คิดอะไรอยู่ครับ
ทุกคนน้องคิดหมด
คิดเหมือนกับผมเหรอครับโอเค
แสดงว่าตอนนี้พี่ติ๊กก็พยายามเดินหน้ามีทายาทอยู่นะตอนนี้อย่างนั้นได้ไหม
ยังไม่ได้พยายามแต่ผมว่า ค่อยๆเริ่มคิดมากกว่าเราพยายามที่จะคิดว่าโอเคเราจะ เสร็จงานเมื่อไหร่หรือว่าเมื่อไหร่ที่เราจะมีเวลาว่างพอสมควร หรือว่ามีเวลาที่จะถ้าเกิดว่าเรามีลูกแล้วเนี่ยเราจะมีเวลาได้ดูแลเขาดีไหมผมคิดอย่างนี้มากกว่า
ช่วงนี้ปล่อยตามธรรมชาติแล้วใช่ไหม
ใช่ครับก็ปล่อยตามธรรมชาติ ยังไม่แน่ใจครับอยู่ในช่วงจะเอายังไงกับชีวิตดีนะครับ
คิดไว้ไหมว่าอยากได้พี่ติ๊กค่ะ
ไปเติมความหวานให้กันนิดนึง
คือทุกวันนี้ผมว่าเราก็จะมีจังหวะว่างอยู่แล้วครับผมก็ ว่า ก็ออกไปทำงานแล้วก็กลับบ้าน สบายๆ
แสดงว่าเวลามีคนมาถามเยอะมีผลกับพี่ติ๊กอยู่เหมือนกันว่าเอ้ยเรายังไงดีอย่าง
เนี่ยแหละนี่แหละทุกๆคน เนี่ยแหละ
มีคิดไหมว่าอยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ยังไงก็ได้ค่ะ
แต่เรียกได้ว่าตอนนี้ความพร้อมก็คือเกือบ 100% ละ
ก็เกือบแล้วครับเกือบแล้วผมว่าเดี๋ยวรอรับผิดชอบงานต่างๆให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันค่ะ
พี่ติ๊กมีไปตรวจสุขภาพดูบ้างไหมคะเตรียมความพร้อมอะไรอย่างเงี้ยของร่างกาย
เปล่าเลยครับ ครับผมพร้อมตลอดเวลาครับ
แสดงว่าน้ำยายังดีอยู่
ดีไหมฮะ
ก็ไม่ทราบนะฮะ
หลายๆคนเขาจะกลัวไงอายุมากขึ้นเราก็จะแบบว่าแผ่วลงหรือเปล่า
เราคิดว่า18ตลอดเวลา
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว